จริงหรือเปล่าครับพี่ๆครับ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ประเทศไทยประกาศไม่ต่อใบอนุญาตทำงานให้กับแรงงานเขมร ประเทศไทยประกาศชัดเจนนะครับทุกคนครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมช่วยคอมเมนต์นะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันก่อนนะครับพี่ๆครับ
อวสานแรงงานกัมพูชาแล้วนะครับในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับจะไม่ได้ต่อใบอนุญาตของแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชานะครับพร้อมกับผลักดันให้กับประเทศของตัวเองไปนะครับสำหรับนายจ้างที่ยังจะจ้างต่อนะครับถือว่าผิดกฎหมายนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับผมได้ติดตามข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับนะฮะก็พยายามดูจากเพจที่เป็นทางการนะครับก่อนหน้านี้มีการแชร์กันมาเยอะเลยนะครับว่าแรงงานต่างด้าวนั้นนะครับจะไม่ได้ต่อใบอนุญาตแล้วนะครับหลายๆกระแสนะครับแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะเอาข่าวนี้มาลงนะกลัวจะเป็นข่าวลวงข่าวเท็จ fake news นะครับจะทำให้เรารู้สึกเอ้ยไม่ดีนะว่าเอาข่าวที่เท็จนะมาลงนะครับแต่ต่อมาก็ได้มีอย่างคนอาเรวัตกลิ่นเกษรนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไลฟ์สดว่าไม่ต่อใบอนุญาตแล้วนะครับจนล่าสุดนะครับมาเห็นเพจอีจันนะครับซึ่งหลายๆคนรู้จักดีแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะมากนะครับก็ได้ออกมาโพสต์มาแชร์เรื่องนี้นะครับจึงได้ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่านะฮะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับแรงงานเขมรจะไม่ได้ต่ออายุการทำงานแล้วนะครับสำหรับนายจ้างที่ยังคงจ้างอยู่เห็นว่าจะผิดกฎหมายด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับว่าเท็จจริงเป็นประการใดนะครับ
สำบายดี สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับสำบายดีเพื่อนพี่น้องทักทายกันคือเก่านะครับบ่าวเจ๋อบ่าวลาวใต้นะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามานะครับพี่น้องเนาะ อ่าเข้าเรื่องราวเข้าประเด็น กันเลยครับพี่ๆครับ ประเทศไทยประกาศนะครับ วันที่ สิบสาม กุมภานะครับอืม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับพี่ๆครับ ไม่ต่อใบอนุญาตให้แรงงานเขมร อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับพี่ๆครับ อ่า เพราะตอนนี้ ก็ถือว่า เลยมาแล้วนะครับอืม วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ กุมภาพันธ์ นะครับพี่ๆครับอืมน่าจะเลยมา สักสองวันแล้วนะครับพี่ๆครับไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงนะครับพี่ๆครับ เหมือนจะยังเห็นนะครับอืม แรงงานเขมร ทำงานอยู่นะครับพี่ๆหรือว่าทำงานแบบ ผิดกฎหมายนะครับ ทำงานแบบไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือเปล่านะครับหรือว่ามีใบอนุญาต ที่ยังไม่หมดอายุนะครับอืม ถ้าเกิดหมดอายุนะครับ ใบอนุญาตทำงานแล้วเนี่ย ต้องเป็นแรงงานเถื่อนหรือเปล่าครับพี่ๆครับ อ่า หรือว่าตามกำหนดนะครับ ถ้าถึงวันที่ สิบสาม ปุ๊บ แรงงานเขมรทุกคน ก็ต้องตกเป็นแรงงานเถื่อน เพราะว่าประเทศไทยเขาไม่ต่อใบอนุญาตให้แล้ว ถูกไหมครับพี่ๆครับ อ่า โอ้โห บอกได้เลยว่า คนที่กลับบ้าน และยังมาไม่ได้นะครับ เพราะประเทศไทยปิดด่านอยู่ และคนที่ยังอยู่ในประเทศไทยนะครับ พี่ๆครับ ก็เขาไม่ต่อใบอนุญาตให้แล้วนะครับ โอ้โห พี่ๆครับ แรงงานเขมรคือน่าจะหมดหวังกับประเทศไทยนะครับ หมดหวังกับเส้นทางการทำมาหากินในประเทศไทยนะครับ อ่า โอ้โห ทุกคน บอกได้เลยว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบนะครับ ให้กับเขมรแน่นอนนะครับพี่ๆครับ แต่คนไทยก็ช่วยไม่ได้นะครับ อืม ในเมื่อฮุนเซนนะครับ อืม ฮุนมาเน็ต อ่า เขาต้องการแบบเนี้ยนะครับ อืม เขาต้องการให้ประชาชนเขาต้องเป็นแบบเนี้ยนะครับ อืม คือเขาไม่อยากสร้างแบบ อ่า ความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศไทยนะครับ อ่า ประเทศไทยเขาเลยจัดให้นะครับ อ่า แล้วอย่ามาเรียกร้อง อย่ามาอ้อนวอนประเทศไทยนะครับ อืม คือเราก็สงสารนะครับ ผมเองก็สงสารเหมือนกันนะครับ คนที่เขามาทำงาน คนที่เขามาหาเงินนะครับ เลี้ยงครอบครัว เราเองก็เป็นแรงงานเหมือนกัน ผมเข้าใจนะครับ อืม แต่สถานการณ์มันบีบบังคับนะครับ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างทุกปัญหาทุกเรื่องราวนะครับ มันผ่านเข้ามาทีเดียวนะครับ โอ้โห พี่ๆครับ บอกได้เลยว่างานนี้เขมรคิดหนักนะครับ อืม แรงงานเขมรคิดหนักนะครับ อืม แล้วจะมาโทษ แล้วจะมาโทษประเทศไทยเนี่ย มันก็ไม่ได้นะครับ อืม ในเมื่อประเทศไทยเขาก็ต้องทำตามกฎตามระเบียบนะครับ พี่ๆครับ อืม คือถ้าใครที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทย ถ้าเกิดอยู่ดีๆ ไม่สร้างปัญหาให้ประเทศไทยเนี่ย ผมเชื่อว่าอยู่ได้อีกยาวๆนะครับ อืม ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยได้อีกยาวนะครับ อืม เพราะเราไม่มีปัญหาอะไรกับใคร ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เขานะครับ และเขาจะไล่เรากลับบ้านทำไมนะครับ ถูกไหมครับพี่ๆครับ อ่า อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ อืม ถ้าเกิดแบบอยู่แล้วมีแต่ปัญหา มีแต่เรื่องนะครับ ก่อกวนนะครับ อ่า สร้างความวุ่นวายให้ประเทศเขาเนี่ย เขาไม่เอานะครับ อืม เขาไม่เอา ไม่ใช่แต่ประเทศไทยนะครับ หลายๆประเทศนะครับ คือเขาไม่ชอบหรอกถ้าทำแบบนี้นะครับเนาะ อ่า แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับประเทศเขมรไปแล้วนะครับ พี่ๆครับ โอ้โห ทุกคนครับ คิดเห็นกันอย่างไรนะครับ พี่ๆครับ คอมเมนต์นะครับ อืม คิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องราวนะครับ อืม ที่ประเทศไทยไม่ต่อใบอนุญาตให้แรงงานเขมรแล้วนะครับ พี่ๆครับ อืม ในวันที่ สิบสาม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ พี่ๆครับ ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงก็น่าจะเป็นแบบที่ผมพูดนะครับ อ่า ถ้าเป็นเรื่องจริง ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็น่าจะทำงานอยู่ต่ออีกได้นะครับ แต่ว่าที่เห็นนะครับ อืม คือฮุนเซนนะครับ อืม นายกรัฐมนตรีประเทศเขานั่นแหละครับ ฮุนมาเน็ตนะครับ ก็ต้องเห็นใจนะครับ ประชาชนเขาหน่อยนะครับ อืม เขาเป็นคนทำนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อืม จะมาโทษประชาชนเขามันก็ไม่ได้นะครับ คือเขาสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนเขาเองนะครับ พี่ๆครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ อืม ตอนเนี้ยที่ประเทศเขมรผมก็ไม่รู้ว่า มีสินค้าที่เป็นของไทยหรือเปล่านะครับ พี่ๆครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ อืม ว่ามีสินค้าที่ อ่า เป็นของที่แบบ เครื่องดื่ม ขนมนะครับ เครื่องบริโภคต่างๆนะครับ พี่ๆครับ อยู่ในประเทศเขมรมีหรือเปล่านะครับ แต่ดูจากข่าวแล้วคนเขมรคือแบบออกมาทำกับสินค้าประเทศไทย โอ้โห พี่ๆครับ ผมเห็นแล้ว คือแบบมันไม่น่าทำแบบนี้นะครับ อืม ไม่น่าทำแบบนี้ บางทีคนบางกลุ่มนะครับ ของเขมร โอ้โห พี่ๆครับ คือนิสัยแบบรับไม่ได้นะครับ อืม นิสัยแบบไม่ดีเลยนะครับเนาะ อ่า ที่ทำกับของกินนะครับ อืม ถ้าเกิดมีก็น่าจะเป็นของที่ตกค้างหรือเปล่าครับ แต่ปัจจุบันนี้น่าจะไม่มีนะครับเนาะอ่าเพราะว่าเขาปิดด่านนะครับ สินค้าก็น่าจะหยุดส่งนะครับอืมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เป็นของไทยส่งออกเขมรเนี่ยก็น่าจะไม่มีนะครับพี่ๆครับอ่ายังไงก็อย่าลืมนะครับพี่ๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่าวเจ๋อบ่าวลาวใต้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับพี่ๆครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ